เอาละพี่น้องน้ำท่วมแล้วครับพี่น้อง น้ำท่วมบ้านแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โอ้ทางน้ำท่วมเข้าบ้าน แม่น้อยอุดรครับพี่น้อง FC ครับ ปะโทปะโทปะโท ปะโทปะโท น้ำท่วมไหมพี่น้องน้ำท่วมไหม ไอ้ยาเขาเลิกเติบจะได้พี่น้องคุณนะ ปะโทปะโทเขาไปยังไงล่ะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เอ้ยน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม โอ้น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม ปะโทปะโทปะโทรถเข้าเจ้าจนได้มาไหว พี่น้องดูว่าเลือกเติบอยู่ได้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านน้ำท่วมครับ โอ้ยบุกป่าฝ่าดงออกไปหาแม่น้อยอุดรครับพี่น้อง FC ทุกท่านลุยน้ำต่อไปกันครับพี่น้อง FC เพื่อจะไปตามแนวทาง เจ็ดอู้ยเครื่องรถเลยพี่น้อง ปะโทปะโทปะโท ดีครับหวัดดี
สวัสดีค่ะ
แม่น้อยอุดรครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
จ้าสวัสดีค่ะ FC
โอ้ยมาว่าน้ำท่วมดังแล้วพี่ยาย
น้ำท่วมเด้อผู้ใดสิบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
อุดรแล้วพี่น้อง กำลังท่วมกำลังขึ้น
กำลังคืนกำลังคืนเกียบมาทายถ้ำบ่ได้ตัวน้ำท่วมเบิดแล้ว
กำลังท่วมพี่น้อง
บัดห้ามื้อหวยออกสิท่วมหลายกว่านี้ก็บ่รู้เนาะ สิมาถ่ายถ้ำได้บ่บ่คันมันท่วมอีก
ขี่เรือมาแล้วแม่บัดนี้
เออ
คือว่าฟันดีฮะแค่หมดขึ้นนี่
เมื่อคืนน่ะฝันว่าจับผู้เฒ่าผูกไว้จังว่าเลขมันเข้าบ่หรือจังไดอะนะให้อีซี่ ตีเอาเด้อเลขที่แม่ให้ไปน่ะ
จับฟันมาเลยเหรอ
ฝันว่าจับผู้เฒ่าเขาบอกว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเอา
เออ
เลขออกอยู่ไสเลขออกก็ไปเบิ่งเลขเลยแต่ว่าตื่นขึ้นมาจำเลขบ่ได้ตัวมันออกน่ะ
เออ
เพราะว่าเลขออกแล้วมันก็สิอยู่ในระหว่างคันแม่นข้างล่างสิมีอยู่ในระหว่างเป็นหลักหาว่าซั่นจ้ะ
อืม
ข้างล่างเลย
อืม
ถ้าว่าเลขออกแล้วว่าซั่นว่าสิเป็นหลักหาว่าจากข้างล่าง แต่ว่าอันนี้จับผู้เฒ่าแหมจับผู้เฒ่าแล้วมันเป็นบวกเนาะมันเป็นคือกะละมังนี่นะเขาเลยจับผู้เฒ่าน่ะไปนั่งในกะละมังใบจังซี่นะหรือมันเป็นจังไหนมันเป็นคือกะละมังมันเป็นแอ่งมาซั่นจ้ะ
อืม เออ เออเออ
บ้านนี้ก็จับแล้วผูกไว้เอาเสียกน่ะ ผูกโตแล้วน่ะแขนใส่คือบ้าน <laughs> เจ้าห้ามไปไสว่าซั่นว่าจับไว้ อันเขาก็ว่าเลขออกแล้วแต่ว่าบ่ได้ฮู้ว่าเลขแต่มันเป็นหลักห้านี่ล่ะหรืออยู่ข้างล่างก็บ่รู้ แต่ว่าจับผู้เฒ่าผูกแขนไว้ให้เรานั่งอยู่นี่นั่งแบบกะละมังนะ
ผู้เฒ่านั่งในกะละมัง
นั่งแบบในกะละมังนะผู้เฒ่านะ
เออเออเออ
นั่งกะละมังนะจับผูกแขนไว้นะ
เออเออ
เอาเสียกผูกแล้วไว้เลยเด้ผูกใส่คือบ้านน่ะ
โอ้เห็นภาพแล้วพี่น้อง
อันแม่นผูกใส่คือบ้านนั่นว่าเจ้าห้ามไปไสวางสินะเจ้าอยู่นี่เด้อ
เออ
ข่อยบ่ให้เจ้าไปไสได้หนูบ่ให้ไปไสก็เลยบอกกันจังซี่เขาเลยว่าเลขออกแล้วว่าซั่น เอาเลขออกตัวไหนก็ไปเบิ่งก็บ่จำบ่ได้คือจังเป็นเลขห้าลางๆเป็นเลขห้านี่นะ
เป็นลางๆเนาะแม่
อา
เป็นลางๆเลขห้าว่าซั่นซะ
ครับ
ข้างล่างเลยว่าซั่นว่า
อืม
เอาคันออกแล้วก็อยู่หันเด้ออีพ่อห้ามไปไสตัวว่า
เออ
เขาอันหนูมัดจะไว้แล้วนะนั่งอยู่กะละมังไว้แล้วแต่ว่าจับเสือกแล้วผูกใส่คือบ้านไว้
อืม ผูกใส่คือบ้านไว้
แม่น
อืม
ผูกใส่คือบ้านไว้ห้ามไปไสได้ให้หนูมาให้เห็นว่าซั่นว่า
เออ
ก็เลยจักเจ้าของไปไสบัดแต่ว่าผูกไว้แล้วผูกแล้วไว้แล้ว
ผูกผู้เฒ่าไว้แล้ว
ผูกไว้แล้ว
<chuckles>
ห้ามไปไสน้ำท่วมก็อย่าไปไสอยู่นี่คันจะฮ้อนตัวซั่น
อื ม
คันฮ้อนคันฮ้อนให้นั่งอยู่นี่ว่าซั่นเด้ว่าน่ะ
นั่งอยู่ในกะละมังติ
แม่นบ่ให้ไปนั่งในห้องแอร์ได้ผูกใส่กะละมังแขวนไว้
ผู้เฒ่าก็เก่าเด้เนาะ
ผูกใส่ละแขวนไว้นะ
สิบ่910บ่ยาย
จังว่า
091บ่
ก็จังว่าให้ฟังเอาก็ยังว่าผูกไว้แล้ว ให้ตีเอาตีซอยกันหั่นเด้ของแปลก
อืม แนวทางปล่อยมาต่องวดแม่ปล่อยตัวใดมาฮึ
509
509 อุ๊ยตัวเดียวกันพี่น้อง
509
อันพ.ศ.เกิดเด้2509
อืม
แต่ว่ามันหันเขาข่าวว่าเขาว่าเลขออกแล้ว เป็นคือจังรู้จักในหูนี่คือจังเป็นเลขห้าว่าซั่นเด้ข้างล่างว่าซั่น
อืม
ครับ
ลงข้างล่างเด้อเลขห้าเพิ่นว่า บาดนี้โอ๊ยข้อยก็บ่รู้แล้วว่ามันตัวใดบาดนี้แน่นะก็เลยจับพ่อใหญ่นั่นไปนั่งกะละมังไว้นะ
อืม
เจ้าห้ามออกไปไสแต่ว่ารู้จักว่าบ้านพ่อใหญ่นั่นบ้านเลขที่เลา88
อืม
อ๋อบ้านเลขที่88
บ้านเลขที่เลาน่ะ88 แต่ว่าอายุเลาเท่าใดก็บ่รู้บ่ทันได้ไปถาม
ครับ อ๋อแม่รู้จักอยู่ใช่ไหมคนที่แม่ฝันถึง
ฝันเห็นรู้จักแต่ว่าบ่ทันรู้จักอายุ
อ๋อแกเสียหรือยังพ่อ
บ่ยังบ่ทันได้เสียแต่ว่าบ่ทันได้รู้อายุแต่ว่ารู้แต่บ้านเลขที่88แต่ว่ามื้อแลงสิไปถามอายุเลา
ยังใช่ไหมครับ อ๋อครับ ครับเดี๋ยวค่อยมาตามแม่อีกทีเนาะ
แล้วจั่งมาตามอีกทีแต่ว่าจับเลาไว้แล้วจับใส่กะละมังไว้
แม่จับเอาไว้อยู่เลย
แม่นจับผูกไว้อย่างดี
อื มครับ
นี่มันสิออกจั่งใดจับมันก็เกล็ดเลยเนาะ
ค่ะ
จับกับเจ็ดครับแม่
เกล็ดเอานั่งพอไว้ในแอ่งน้ำ นั่งพอไว้ในแอ่งน้ำก็ผูกเลาใส่อั่น คือเรือนไว้
แม่ตีเป็นเลขอะไรครับเอาตามแม่เนาะ
แม่ตีนั่นแม่ว่าแล้วนั่งเอานั่งในน้ำ
ครับ
คือว่าเป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งผู้เฒ่าน่ะมันเป็นเก้าเดะ
อืม
อืม91 91แม่ให้มาตั้งแต่ต่องวดก็มีเด้จ้ะ
เก้า แม่นก็ให้ไปแล้วแต่ว่ามันจับไว้แล้วมันก็ต้องอยู่เดะ
ค่ะ
ครับ
จับผูกอีกต่างหากแหม
อืม
มัดไปอย่างดีติ
มัดไว้อย่างดีห้ามดิ้นไปไสห้ามไปไส
โอ้แสดงว่าเลขเข้าแล้วจ้ะ
คันข้อยบ่มาเจ้าห้ามไปไสเด้อคันหนูบ่มาเราว่านะ
อา
ครับ
คันหนูบ่มาไปไสบ่ได้เด้เพราะว่าหนูผูกไว้แล้วว่าซั้นว่า
ครับ
ผูกเลาไว้เลย
อืม
บอกไว้เลย
แม่นแต่ว่าบ้านเลขที่เลานั่น88
88เนาะ
แต่ว่าอายุเลาจักปีบ่ทันได้รู้มันต้องไปถามอายุ
ครับ
อายุคนแก่ผู้นี้นะเราผูกไว้น่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคนแม่เคยเห็นเพิ่นบ่
เคยเห็น
อืม
แต่ว่ามื้อแลงว่าสิไปถามจั่งมาติดตามใหม่
บ้านเลขที่มันเท่าใดก่อนแม่
บ้านเลขที่เพิ่น 88แม่น
88เนาะ
แต่ว่าจับผูกไว้แล้วผูก
เลขต่องวดเราต่อตัวใดฮึแม่
อัน2509 2509
2509
09 พ.ศ. เกิดนะ
อ๋อสามตัวกับ509
แม่นบานจับแล้วมาผูกไว้แขวนไว้อย่างดี
เออ
จับผูกแขวนไว้
มันเรียกเขาอีหลีบ่พี่น้อง
ก็จังว่าให้พิจารณาเบิ่งแต่ว่าสิไปถามอายุเราอยู่อายุเราจักปียังบ่ทันได้ไปถามแต่ว่าบ้านเลขที่ผู้จับผูกแล้วไว้น่ะเป็น88
อืม อืม
เออ บ้านนี้ <laughs> บ้านนี้เขาน่ะว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเลขมีหาจำได้ว่าหาข้างหน้ามันตัวใดเป็นข้างล่างว่าซั่นว่า
สามตัว
มันหาจำบ่ได้อะนะแต่ว่าจำข้างข่าวแต่ว่ามีเลขหา
อืม อืม
หาด่างว่าซั่นว่า
หาล่างก็สิบ่25นี่บ่
ก็จังว่านี่แหล้วก็25ก็25ตัวหรืออันนี้บ่
หรือว่าเล
2509นี่บ่
ขปล่อยไปแล้วมันเข้าเพิ่นมาย้ำบ่หรือจั่งใด
หรือ ก็จังว่าหรือเพิ่นมาย้ำบ่
เพราะว่าผู้เฒ่านี่ก็ถ้าว่าเราตีธรรมดามันก็สิเป็นเก้าแม่นบ่
แม่น
นั่งอยู่ในกะละมังก็สิเป็นศูนย์
แต่ว่าเอาใส่บอกว่าให้อยู่ในน้ำน้ำร้อนให้อยู่ในน้ำผูกแล้วไว้
อืม อืม
โอ้หนึ่ง
ผูกแล้วไว้เอา ในน้ำนะว่าอยู่ในน้ำ แหงแอร์ก็บ่ให้เข้าให้นั่งในน้ำว่าซั่น
อืมครับ
แม่ว่าน่ะให้นั่งในน้ำแต่ว่าหนูสิผูกพอไว้ว่าซั่นเดะผูกไว้ห้ามไปไส
อืมครับ
จนกว่าหนูสิมาว่าซั่นว่า <laughs> เอาเสียกผูกมาได้อย่างเดียวตอนไว้
ครับอืม อืม
ให้เราอันบ่ขยิกไปไสให้อยู่แต่ในน้ำมาละว่าซั่นว่า
ครับ
เออ นี่มันเด็กเขาบ่จังว่าแม่ผูกไว้
แนวทางก็มี88 25 09 สามตัวก็สิเป็น0509และ19เนาะ
อา นั่นล่ะ นั่นล่ะผูกไว้แล้ว ผูกไว้คักๆแน่ จับผูกไว้อย่างดีผูกไว้ใส่น้ำแล้ว <laughs> ได้ตุ่ม
แล้วก็ฝันดีอยู่นะพี่น้องฝันดีคักเลย
ห้ามไปไสเด้ว่าจะได้ให้นั่งในน้ำนี่ละแม่ว่า
อันตัวแม่นี่ชอบตัวไหนครับคิดว่า
ก็สอบอันมี19กับ09นี่แล้วแม่ดึงไว้แล้วบ่ว่าแต่สอบแม่ดึงไว้แล้ว
โอ้โธ่เพิ่นไปหาลอตเตอรี่ไปเลยเด้อพี่น้อง
จับไว้แล้ว
19กับ 09
ดึงไว้แล้ว19นะ แม่ดึงไว้แล้ว19 91น่ะ
ไปหาได้มาแล้ว
ได้มาแล้วดึงไว้หรือมันผูกไว้แล้วบ่ซะแล้วว่า
ไอ้ยา แสดงว่าเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นมาฝันย้ำ
แม่นมาฝันย้ำแต่ว่าก็ต้อง19มันก็ต้องหันหัวลงแน่
ครับ
แม่มันจะเป็น
เป็น
เป็น
16จัง
16
16 เนาะค่ะอืม
ซี่นะพี่น้อง
แม่นแต่ว่าจับไว้แล้วจับไว้แล้วจับผู้เฒ่าไว้แล้วไปบ่ได้ดอกจับไว้แล้วอาได้ไป
หนีไปไสบ่รอด
นี่ไปใส่บ่รอดผูกไว้อย่างดี
ผูกใช้คืออย่างดีพุ่น
<laughs> ผูกใส่คือเฮียนอย่างดีเลย
มันก็เป็นเลข
เฮียนมันก็เป็นหาอยู่แล้วเนาะเฮียน
แม่
ผูกใส่คือเฮียนอย่างดีเลยไปบ่รอดแล้วเจ้าเด้ว่า เจ้าอยู่นี่ละว่าจนกว่าลูกมาว่าซะได้ว่า
อ๋อ
<laughs> มัดไว้น้ำอย่างดี
อ๋อ
ภาคบ่บาน เอา
ขอบคุณขอบคุณ
ลองเบิ่งบาน
ครับ
ผูกไว้อย่างดีคันให้
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้องเพิ่นได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
เทวดา ในลอตเตอรี่
อืม
เพิ่นก็มาฝันยามคืน
ดึงมาไว้แล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้
อัน เพิ่นว่าข้างล่างน่ะก็อย่าลืมนะ25เจ้าน่ะล่าง
25นี่ติ
แม่น เพราะว่าเขายินแล้วสองหาดัง เลขออกข้างล่างได้ยินไปแล้วพศเกิดแล้วนั้น119
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เป็นรูปแบบแนวทางของแม่น้อยอุดร
อายุของเราน่ะ 119
งวดวันที่ 1 ตุลาคม
แต่ก่อนนี่แม่ฝัน
2566 รูปแบบแนวทาง
ฝันแล้วก็มาฝันอีกอย่าง
มีตัวใดในแอดมี 88 25 09 ส่วน
ฝันหมู่บ้าน
3 ตัวก็จะเป็น
ฝันหมู่บ้านนี่119 ฝันเห็นพอ
0 เป็น 509 ครับพี่น้อง
บ้านนี้มื้อนี้มาฝันว่าผูกไว้
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านในรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของแม่น้อยอุดรงวดวันที่1ตุลา2566 ครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางสิเป็น 88 25 09 ส่วนเลข 3 ตัวสิมี 509 ตัวน้ำมักตัวเน้นก็คือ 19 และ 09 จากเก้าก็พกกับกลับหัวไว้น้ำเลยนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางกัดที่จะยืนอยู่น้ำ FC ทุกท่านห้าโชคห้าหมานห้ารำห้ารวยงวดวันที่1ตุลา2566พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ